สำหรับชาวราศีตุลนะครับดวงโชคลาภในเดือนกุมภานี้นะครับเป็นอย่างไรนะครับแหมเขาบอกว่าชาวราศีตุลเนี่ยนะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนี่ยเขาบอกแนะนำว่ามีอยู่2ทิศทางนะครับเขาบอกว่าในเรื่องของคนดังนะหรือว่าสำนักต่างๆเนี่ยนะครับนะในเรื่องของการใบ้หวยนะได้ไพ่ Hermit นะครับผมก็ต้องตีความไปทรงนั้นนะ The Tower เนี่ยมันพูดถึงอะไรนะพวกวัดเก่าวัดร้างนะหรือว่าพวกวัดดังเนี่ยที่เก่าๆโบราณโบราณเนี่ยนะครับที่คนนิยมเนี่ยนะไปขอเลขนะหรือว่าขอเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนี่ยนะก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่น่าสนใจนะครับสำหรับชาวราศีตุลThe Star ขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกถึงอะไรก็บอกว่าเดือนนี้นี่ชาวราศีตุลเนี่ยนะหยิบจับอะไรมักเป็นโชคเป็นลาภนะเขาบอกนี่นะเดือนนี้นี่ชาวราศีตุลเนี่ยนะมุ่งหน้ามุ่งตาหาเงินหาทองเนี่ยนะนอกจากงานหลักนะได้เป็นรายได้ที่ดีเลยทีเดียวนะครับนะ เดือนนี้นี่นะมักจะมีอะไรมักจะมีเด็กเนี่ยให้โชคนะครับนะดังนั้นเนี่ยซื้อล็อตเตอรี่นะ ซื้อล็อตเตอรี่ซื้อกับคนที่อายุน้อยกว่าผิวขาวท้วมได้ก็จะดีนะถูกโฉลกกับไพ่ที่ออกมานะครับหรือว่าคนที่ผิวขาวท้วมเนี่ยก็มักจะนะ support ในเรื่องของการงานธุรกิจของคุณให้ได้เงินได้ทองอะไรที่เกี่ยวกับเงินทองเนี่ยนะราศีตุลเนี่ยนะ คนขาวท้วมนะอายุน้อยกว่านำโชคนำลาภมาให้นะครับอ่ะไปรวย